สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มารีวิวบ้านใหม่ให้เพื่อนๆดูค่ะ ช่างกำลังจะฉาบนะคะเพื่อนๆ ช่างกำลังจะฉาบแล้วนะคะ ตรงนี้มันห้องคุณแม่ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องคุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในค่ะเพื่อนๆ นี่เลยแล้วเขาก็ปล่อยปูนออกมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นโม่ผสมปูนนะคะเพื่อนๆ แม่ก็มารีวิวให้ดูค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านออกครัวนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็จะวางเตาแก๊สค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องลูกสาวนะคะ เขาก็ฉาบแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่างก็เริ่มฉาบจับเสียมนะคะ คุณแม่มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะต้องใส่ท่อแล้วก็ถังแซกนะคะ หญ้าเริ่มขึ้นรกแล้วค่ะ 3 เดือน เดี๋ยวเขาต้องขุดท่อกันใหม่นะคะ วางท่อลงไปค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ บ้านคุณแม่จะสูงมากนะคะเพื่อนๆ ถึงทำรั้วแล้วบ้านคุณแม่ก็สูงมองเห็นคนอื่นหมด ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ นี่ช่างก็กำลังผสมปูนค่ะ ผสมปูนมาฉาบค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะสวยแล้วค่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้านของเราค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ จับเสียมเอยเดี๋ยวเขาก็มาฉาบนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็ให้ดูช่องโชว์ฝั่งนี้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นหญ้าก็เริ่มขึ้นแม่เอายามาฉีดก็ไม่ตายค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านของเราแต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะยังไม่เสร็จค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ว่าช่างกำลังเริ่มฉาบแล้ว เดี๋ยวช่างฉาบเสร็จ เดี๋ยวช่างฝ้าก็มานะคะ ช่างกระเบื้องก็มาค่ะ เขาก็จะมาปูกระเบื้องค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย